สวัสดีสมาชิกนะครับ มีกระบะออโต้มาฝาก 1 คันนะครับ กับ Isuzu D-Max นะครับ เครื่องดีเซล 3.0 ออโต้นะครับ คันนี้ โดยรวมสวยพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รถอยู่รามอินทรานะครับ ใครสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รีบตัดสินใจหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ สวยๆครับ ออโต้นานๆจะมีมานะครับ 139,000 บาทนะครับ รถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ใครถูกใจสนใจนะครับ อยู่บ้านใกล้บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ ถ้าท่านชมช่องนี้อยู่นะครับ การันตีการจัดส่งทั่วไทยครับ รับรองได้รถแน่นอนนะครับ รถโดยรวมสวยนะครับ สีสัน 80%นะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ 3.0 ออโต้ดีเซลครับ นานๆจะได้เจอนะครับสำหรับกระบะ Isuzu D-Max Cab Diesel นะครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับ ไม่ใช่ตัวสูงนะครับ ตัวต่ำนะครับ โดยรวมนะครับ เน้นใช้งานขับสบาย เอาไปทำเงินทำงานได้ครับ ต่อยอดสร้างอาชีพได้ครับ ขับสบายไม่เมื่อยขานะครับ ใครชอบออโต้นะครับ จัดไป ริ้วรอยก็มีตามอายุงานนะครับ แต่ถ้าเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ขับได้ปกติ เน้นใช้งานนะครับ มาชมได้มาเช็คได้ครับ 139,000 บาทนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครับ เกียร์ออโต้ รถโดยรวมสวยครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ แคปยังเปิดไม่ได้นะครับ ปี 2003 นะครับสำหรับตัวนี้ออโต้ดีเซลนะครับ นานๆจะได้เจอนะครับกับราคาและสภาพถ้าท่านถูกใจเข้าใจสนใจ รับรถมือ 2 สภาพนี้ได้ก็มาชมนะครับ รามอินทรานะครับ รีบตัดสินใจนะครับ นานๆจะมีมานะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะครับ Isuzu D-Max นะครับเป็นที่รู้กันนะครับว่าทนทานใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ดูแลสบายอะไหล่เยอะครับแอร์เย็นเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ หากระบะออโต้นานๆจะได้เจอนะครับ และเป็น D-Max นะครับ ก็เป็นที่รู้กันครับว่าทนใช้ง่ายสบาย เอาไปใช้กันได้ยาวๆ ที่เหลือก็ตัดสินใจดูนะครับ จะชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับ สมาชิกบ้านไกลก็อาจจะมีปัญหานะครับ เดินทางไม่ทันหรือซื้อไม่ทันนะครับ แต่ถ้าท่านติดตามช่องผมอยู่นะครับ การันตีว่าได้รถแน่นอนนะครับ เราคัดรถสวย สภาพโดยรวมพร้อมใช้ครับ เอกสารครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ รับประกันการโอนนะครับ ซื้อไปโอนไม่ได้ซื้อคืนแถมเงินค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับ รถสภาพนี้นะครับ ถูกใจมาชมได้มาเช็คมาลองขับได้เลยครับ รถดีคัดสภาพแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของสมาชิกนะครับ จะตัดสินใจว่าชอบใช่หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ รถมือสองที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจรองลงมาคือความพร้อมนะครับ ในเรื่องของเงินนะครับ ก็ราคานี้สภาพนี้รับได้ก็จัดรับไม่ได้ก็ปล่อยผ่านนะครับ แต่ที่แน่นอนคือสภาพนี้กับราคานี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เกียร์ออโต้ดีเซล 3.0 ออโต้ปี 2003 นะครับ Isuzu D-Max นะครับ รถสภาพโดยรวมใช้งานได้ปกติครับ ที่เหลือตัดสินใจดูนะครับ สีสันริ้วรอยตามการใช้งาน สีสวยเงางามอยู่นัก 80% ได้ครับ ตัวนี้วิ่งไปแล้วประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ จากที่ได้รถมาก็เช็คไปคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ลองขับดูแล้วนะครับ ขับสบายครับ นิ่มๆเลยครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ เกียร์ออโต้ขับสบายไม่เมื่อยขานะครับ